วัคซีนชั้นดี อ่าฮะ อ่า ครับแล้วนั่นมี boost อะไรนะไฟเซอร์ป่ะ ไม่ได้ boost โมเดอร์นาด้วยไม่ได้ boost เลย ก็คือมี ตอนนี้กำลัง boost แล้วเฮีย เอาอีกแล้ว ผมจะเอาไงกับมันดีเนี่ยข้างหน้ามันก็ช้านี่ก็จะมาเร่งแซงผมจะกินซ้ายผมอีกแล้ว จะต้องใช้พลัง e-power โชว์อีกไหมเนี่ย แม่งจะบ้าไงข้างหน้าก็มันช้ามันไม่ได้ช้าที่ผมเนี่ย อืม อืม เออเอาเข้าไปไอ้รถขวาออกซ้ายรถซ้ายจะออกขวาปวดกระบาลปวดหัวเลยสลับกันเลยอ่ะผมแม่งนี่ผมสลับได้คุยกับท่านเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีคลิปเดี๋ยวให้ดูอีก โอ้ย คือ อะไรของมันวะไอ้รถซ้าย เออ อ่าฮะ ฮะ อ่า